1 2 3เทคนิคการฝึกไล่สเกลนะครับผมจะยกตัวอย่างสเกล C major ในบล็อกของ C major เลยนะครับ นะเริ่มต้นฝึกไล่สเกลนะครับนะเอาบล็อกเดียวให้มันคล่องนะเราจะเล่นเป็นคู่สายกีตาร์มันจะมีทั้งหมด6สายคุณอย่าไปฝึกเล่น6สายเลยนะคือ1สายคือผมจะเล่นไป3โน้ตนะครับ3โน้ตคือ1 2 3 1 2 3ดังนั้นคือวิธีการฝึกคือคุณอย่าไปฝึกมองเป็นทั้งหมด6สายอย่าเป็นมืออาชีพได้เร็วนะครับคือคุณจะต้องฝึกมองเป็นคู่สายนะครับถ้าคุณฝึกมองเป็นคู่สายมันจะเหลือแค่3สายเท่านั้นเอง นี่คือคู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3ฝึกมองเป็นคู่1 2 3 4 5 6นับไปเลย1 2 3 4 5 6ฝึกแบบนี้นะครับ คู่สาย3กับคู่สาย4คู่สาย1กับคู่สาย2ฝึกเป็นคู่นะครับเริ่มต้นเนี่ยฝึกเป็นคู่เลย ฝึกเอาแค่เอาคู่หนึ่งคู่ให้คล่อง อย่าไปยกนิ้วนะครับนะให้แช่ไว้เลยนะครับ1 2 3นี่แช่เป็นนิ้วก้อยกดเนี่ยคือนิ้วที่เหลือแช่ นะอย่าไปยกทีละนิ้วอย่างนี้นะถ้าคุณไปยกเนี่ยนะกีตาร์มันเป็นฟอร์มบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไปคือคุณจะต้องจำรูปแบบเป็นบล็อกแล้วก็ถ้าคุณไปยกเนี่ยคือคุณไม่มีพลังนิ้วแน่นอนคือเราให้กดแช่ไว้เพราะว่าคือนิ้วคุณจะได้แข็งแรงนะครับแล้วมันสามารถจำเป็นบล็อกเป็นบล็อกแต่ละบล็อกไปให้ได้ทั่วคอนะครับนะถ้าคุณไปยกเนี่ยมันจำไม่ได้นะครับไปยกอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ฝึกเป็นระบบ1 2 3นิ้วชี้ตก1 1แล้วก็นิ้วชี้คู่ต่อไปคือตกตัวที่2นิ้วชี้ตัวต่อไปคู่ที่3ตกตัวที่3แล้วก็นิ้วชี้ของคุณคือคุณจะต้องดีดลงทุกครั้งตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เนี่ย1 2 3นะถ้าคุณไม่โฟกัสเนี่ยคือคุณจะฝึกกีตาร์ไม่เป็นระบบแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าตัวเองฝึกผิดฝึกถูกแล้วก็มันจะทำให้คุณเล่นไม่เก่งตลอดชีวิตก็จะฝึกแบบงูงูปลาปลาฝึกแบบไม่รู้ที่มาที่ไปฝึกแบบผิดๆแล้วมันจะทำให้คุณทั้งชีวิตนี้คือคุณก็จะไม่เก่งเลยแล้วก็เอามารวมกัน1 2 3 ฝึกแบบนี้ให้ได้
ตอนนี้ใครอยากเล่นกีตาร์เก่งแต่ไม่มีเวลาฝึกซ้อม ยิ่งวัยทำงานนะผมรับประกันได้เลยว่าหลังจากคุณเลิกงานร่างกายและจิตใจของคุณจะเหนื่อยล้าแน่นอน และมันจะทำให้คุณขาดแรงบันดาลใจท้อแท้หมดอารมณ์ในการฝึกซ้อม ใครที่มีปัญหานี้อยู่ ผมได้เปิดคอร์สชื่อว่าปลุกอารมณ์เล่นกีตาร์วันละ 30 นาที ให้ได้ผลสูงสุดสำหรับวัยทำงาน มีเวลาน้อยคุณก็สามารถเล่นกีตาร์ได้เก่ง ถ้าคุณรู้วิธีการปลุกอารมณ์ รู้วิธีการฝึกอย่างถูกต้อง ถ้าภายใน 30 นาทีคุณฝึกอย่างสนุกสนาน ฝึกอย่างมีความสุข คุณจะอยากฝึกมันทั้งวัน ผมจะสอนวิธีการสร้างอารมณ์กำจัดความเครียดกำจัดความท้อแท้สำหรับวัยทำงานเลยจัดตารางฝึกซ้อมให้คุณใน 30 นาทีว่าคุณจะต้องฝึกอะไรบ้าง เนื้อหาเหมาะตั้งแต่มือใหม่จนถึงมืออาชีพเลย ใครมีปัญหาด้านเวลาไปเรียนคอร์สนี้ได้เลย คอร์สออนไลน์ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีวิต ราคาโปรผมให้ 20 ท่านสุดท้ายเท่านั้น 990 บาท แคปรูปคลิปนี้แล้วแจ้งความสนใจส่งไปที่ LINE แอดด่วน